ก็สวัสดีค่ะ เรามาต้มหนังหมูต่อนะคะ ก็จะลาบหมูนะคะ ทีนี้ <coughs> เราจะอ่านคอมเมนต์ก่อนนะคะ อุ้ย โอ้ จิบจิบนะคะ ก็ป้านนะคะ 41 นาทีแล้วนะคะ ก็ 113 ท่านแล้ว ขอบคุณมากๆ นะคะ <coughs> โอ้ <coughs> หม้อฟดแล้วก็เอาลงนะคะ นี่ค่ะหนังหมู ต้มซะก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ ต้มหนังหมูก่อนแล้วค่อย มาคั่วเนื้อหมูนะคะ ก็สวัสดี10ท่านนะคะ ก็ ปานวิชาชัยนะคะ ก็ภาษาอังกฤษ แล้วก็สู้ๆนะคะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวป้าคำใสก็50 นาทีก็จะลงไลฟ์แล้วนะคะ มาช่วยกันทำอาหารเด้อค่ะ จะไปวัดนะคะ ก็มี หน่อไม้ก็ต้มสุกแล้วนะคะ หน่อไม้ใหญ่ๆเลยนะคะ นี่ค่ะ คุบักกะเริ่มเทิมเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ หน่อไม้ หนึ่งถัง หน่อไม้ต้ม หน่อสวยด้วย ว่าจะทำบุญให้จุใจเลยนะคะ เดี๋ยว ไปดูก่อน ดูหนังหมูก่อนนะคะ ว่ามันอันนั้นหรือเปล่า ยังไม่สุกนะคะ ยังไม่สุก <coughs> ต้องรอก่อน ทำหน่อไม้ต่อก่อน <coughs> จะปอกใส่ถุงนี้นะคะ ปอกพร้อมที่จะกินเลยนะคะ แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ ตื่นเช้ามาก็นึ่งข้าวสุกก็นึ่งเอานะคะ ไม่ต้องต้มอีกนะคะ หน่อไม้นี้เรานึ่งเอาเลย เพราะว่าเราทำอ่อนๆแล้วมันสุกแล้ว คือว่าอุ่นนั่นแหละนะคะ หน่อไม้ใหญ่ๆ หน่อขาวๆ ตำน้ำพริกกะปิ เพื่อจะทำเสร็จเนาะ ป้าคำใสเพื่อจะทำเสร็จนะคะ โอ้ สวยขนาดนะคะ หน่อไม้นี่ คือป้าคำใสไปบ้านแล้วไปคัดเอา ถ้ามันไม่ใหญ่ หน่อใหญ่ก็ไม่เอานะคะ เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์เด้อค่ะ อย่าเพิ่งทิ้งป้าคำใส โอ้ย เหลือเจ็ดท่านนะคะ เหลือเจ็ดท่าน เจ็ดท่าน เดี๋ยวแกะอีกหน่อสองหน่อก่อนนะคะ หน่อใหญ่ๆ นะคะเนี่ย หน่อขาวๆ เลย เดี๋ยวดูต้มหมูก่อน โอ้ย ไม่รู้แกงอะไรนะคะ โอ้ย ถ้าลาบหมูเสร็จแล้วก็เสร็จนะคะ ปอกหน่อไม้นี่ก็แป๊บเดียวนะคะ ก็คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ คือต้มหนังหมูจะลาบหมูนะคะ